เมื่อเกิดเหตุยิงกันเนี่ย หลบหลังอะไรปลอดภัยสุดวะครับเจี๊ยบไซก้าครับผม เอ่อวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามไซโยกนะฮะหรือจะชื่อเต็มๆสนามยิงปืนรณยุทธ์จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าคุณ search ใน Google พิมพ์ว่าสนามไซโยกง่ายกว่าและมีที่เดียวจะไม่นำหลงไปสนามยิงปืนในตัวเมือง ซึ่งก็อย่างที่รู้กันครับผมก็เป็นคนช่างสงสัยไม่รู้จะสงสัยอะไรนักหนา วันนี้ผมสงสัยว่า เมื่อเกิดเหตุยิงกันเนี่ย หลบหลังอะไรปลอดภัยสุดวะ ผมจะมีตัวอย่างของผม มาห้าตัวอย่าง ซึ่งก็จะเอามาทดลองยิง ว่าทะลุไหม ยิงด้วยปืนจริงที่ผมมีอยู่นี่แหละ แล้วใครจะเป็นคนไปหลบหลังไอ้สิ่งที่ผมจะทดลองยิงกันต่อไปนี้ได้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมลองมองหาดูก่อน อืมนั่นสิ จริงๆผมมีเพื่อนของผม มาด้วย <laughs> อ่า import มาจากอเมริกา นะครับ ก็เนี่ย เพื่อนของผม ชื่อวิสัน <laughs> Hi วิสัน Hello sir How <laughs> are you today? <laughs> โอ้อ้าว นะครับเดี๋ยววิลสัน จะไปอยู่ หลังสิ่งกำบังนั้นๆและผมก็จะลองทดลองยิงดู ว่า อะไรมันจะ กันกระสุนได้บ้างนะครับ ก็จะมี อดีตแฟนเก่าของผมอีกคนหนึ่ง น้อง มาธานะครับ มาธาเป็นลูกครึ่งอเมริกันออสเตรีย ถ้าจะพูดถึงอดีตคนรักเก่าน้องมาธาผมที่จะมาทดสอบด้วยกันมาเนี่ยก็ มันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีๆต่อกันนะครับ ถ้าจะให้ผมนึกถึงก็จะประมาณ ก็ รออยู่ที่ห้องยังไม่พร้อมมั้ง เดี๋ยวผมไปตาม มาท่าก่อน มาท่า Where are you? Hello.
มาทาโอ้ โอ้ เดินหาตั้งนาน ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือมาท่านะครับ ขอบคุณมากมากมาท่านะครับ ที่สละเวลา มาช่วยผมทดลองคลิปวันนี้นะฮะ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่
โอ้ Please, Martha, please, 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 Martha, please. โอ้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  sorry sorry I'm sorry ผมขอโทษมาท่าผมขอโทษโอ้ ผมไม่สามารถลืมตอนจบที่ไม่ดีของเราได้มาท่าผมขอโทษ ผมไม่สามารถจริงๆ โอ้ no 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 มาท่า no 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 มาท่าอย่ามาท่าไม่ไม่อย่ามาท่าไม่อย่า อย่ามาท่าโอ้ อย่ามาท่าอย่าขอร้องขอร้อง มาท่าอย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 ่าขอร้องมาท่า ไม่ please มาท่า please โอ้มาท่า please please มาท่า please ไม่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 มาท่าโอ้ มาท่าอย่าอย่า You fuck me. เนียงจอยบอง Bruh. Your pussy is so big.
ครับ และเดี๋ยววิลสันกับมาธาจะไปหลบหลังสิ่งต่อไปนี้ห้าสิ่งที่ผมสงสัยว่ามันจะกันกระสุนได้ไหมวิลสันและมาธาจะวิ่งไปหลบให้ผมยิงได้แก่ ต้นไม้ จะวิ่งไปหลบหลัง โต๊ะ หลังถังน้ำหลังชุดเครื่องนอน และอันสุดท้ายก็จะให้มาท่าไปหลบหลังเครื่องซักผ้า ไปยืนแหกปากตรงนู้นชิบหายครับ เราจะได้รู้กันสักทีว่าสิ่งห้าสิ่งต่อไปนี้อะไรที่มันกันกระสุนได้ก็คือผมยิงไปแล้วกระสุนไม่ทะลุไปโดนมาท่าอืมอืมอีดอก <laughs> ไอ้ฝรั่งโง่ก็เดชยิงกันแม่งวิ่งไปหลบหลังต้นไม้วันนี้มึงตายดูตูดวีสันว้ายวีสันก็ยิงตูดว้าย I'm sorry ฉันขอโทษวีสัน